มาวางมือผมอยู่ๆผมเลี้ยวรถปั๊บ กระเด็นมันไม่ได้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมอ้าว
ฮะ
เหมือนสมมุติว่าอยู่ๆผมความขับเป็นจังหวะคุณนั่งท้ายรถอยู่ๆใช่ไหมวางมือผมอยู่ๆผมเลี้ยวรถปั๊บ
อ่า ไอ้คนเฝ้าสวนมันไม่รดน้ำแตงโมตาย
ไปหาเรื่องเขา
<laughs>
ให้ลุงหาปลาโอ้ยแม่ง
แต่อย่าไปตั้งชื่อ ลูกให้ชื่อผลไม้นะเวลาตายแล้วมันจับยากอ่ะ ตั้งนานแล้ว
มันไม่ได้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมอ้าว
ฮะ
เหมือนสมมุติว่าอยู่ๆผมความขับเป็นจังหวะคุณนั่งท้ายรถอยู่ๆใช่ไหมวางมือผมอยู่ๆผมเลี้ยวรถปั๊บ
อ่า
กระเด็นตกอย่างเนี้ย
แต่ผมรู้แล้วอ่ะคนที่ทำให้แตงโมตายผมรู้ใครก็รู้ประชาชนก็รู้
คือ
ไอ้คนที่นั้นไงไอ้มันไม่รดน้ำอ่ะที่ถัง ไอ้คนเฝ้าสวนมันไม่รดน้ำแตงโมตาย สัตว์ รู้ยัง
โด ขนาด ไอ้ ยังไปหาเรื่องเขาให้ลุงหาปลาโอ้ยแม่ง
จะตบแม่งเลย
ขนาดว่าโฆษณาที่ยาวที่สุดขายประกันชีวิตอะทีละครึ่งชั่วโมงอะ
อ่า
แม่งอ่านข่าวไอ้เต้ไป แม่งปาไปชั่วโมงอะ
แต่อย่าไปตั้งชื่อ ลูกให้ชื่อผลไม้นะเวลาตายแล้วมันจับยากอ่ะ ชมพู่อย่างนี้
นอนช่วยเมียใส่ถุงหน่อย
ขอถุงพี่ชาย
ชมพู่ก็จับไม่ได้นะ
สี่ใบแล้วนะพี่ชาย
แล้วก็
สี่ถุงก็จ่ายไปเลย 100 ก็จบ
แตงโมก็ยังจับไม่ได้ไง
ให้ก็ไป
เดี๋ยวจะซื้อ ไม่มีบนจานอังคาร
ถ้าชื่อมะนาว ชื่อมะนาวพวกนี้ไม่ได้นะตั้งไม่ได้เดี๋ยวเป็นคดีแล้วจะ
คนขายถุงไม่มาแล้วก็หยุดส่งตังค์แล้ว ไม่จริงวันก่อนก็บอกแล้ว